ความคืบหน้าคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นค่ะที่ไปขโมยตู้เซฟบ้านประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้อ่ะคุณอดิศรตันเฮงชวนเนี่ยผู้ฟังล่าสุดหัวโจกรวบตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยทางตำรวจจับกุมนายนุชพงศ์หรือว่าอ้นค่ะผู้ฟังเพื่อนคู่หูที่ไปก่อเหตุด้วยกันไปลักทรัพย์ภายในบ้านของคุณอดิศรประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้อ่ะตอนนั้นเนี่ยได้ไปทรัพย์สินนะคะสิบรายการทั้งเงินสดนะคะ เงินสดเนี่ยสองล้านกว่าบาทมีสร้อยคอทองคำห้าบาทอีกแหวนเพชรนะคะก็เป็นหลายหลายวงเป็นล้านกว่าบาทค่ะผู้ฟังพระเครื่องอีกซึ่งมูลค่าบางทีมันก็สูงกว่าที่เขาประเมินเอาไว้เนาะนาฬิกาโรเล็กซ์นะคะนาฬิกานู่นนี่นั่นโอ้ยรวมมูลค่ากว่าสิบล้านเลยค่ะผู้ฟังเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งตุลาคมค่ะภาพวงกรวงจรปิดเนี่ยก็บันทึกภาพไว้ชัดเจนเลยทั้งสองคนที่ยกตู้เซฟที่ยกตู้เซฟพยายามจะข้ามรั้วนะคะล่าสุดนะคะตำรวจรวบตัวได้แล้วก็คือนายเอหรือว่านายสลาวุธค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะก็รวบตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านตันเฮงชวนค่ะหมู่ที่สี่ที่นาเมืองเพชร ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนายเอนะคะ ถูกจับกุมได้ระหว่างที่พยายามขับเรือหลบหนีออกทะเลไปจากเกาะลันตาค่ะเจ้าตัวบอกว่าไม่มีจุดมุ่งหมายเรือที่ว่านี้ผู้ต้องหาซื้อใหม่นะจากเงินจากตู้เซฟของผู้เสียหายนี่แหละในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะแต่ว่าระหว่างหลบหนีลอยคออยู่ในทะเลจะเรียกลอยคอก็ไม่ได้ลอยเรืออยู่ในทะเลเนี่ยปรากฏว่าเจอคลื่นลมแรงต้องนำเรือเนี่ยเข้ามาหลบคลื่นค่ะในพื้นที่บ่อหินอำเภอสิเกาจนถูกตำรวจจับกุมได้ในสภาพผอมโซเขาบอกอดอาหารมาร่วมสองวันแล้วแล้วก็ในเรือเนี่ยมียาบ้ารวมกว่าหนึ่งร้อยเม็ดแล้วมีมีมียาบ้าด้วยนะผู้ฟังร้อยเม็ดค่ะผู้ฟังนะคะตำรวจก็เลยพาไปทำแผนอย่างละเอียดค่ะนายเอก็ลักลอบเข้าไปบ้านเพียงลำพังเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินก่อนเมื่อพบตู้เซฟก็เลยมาตามนายอ้นนี่แหละให้มาช่วยหามค่ะข้ามกำแพงไปในวงจรปิดนะเนาะซึ่งระหว่างทำแผนนะคะผู้ต้องหาก็กราบขอโทษคุณอดิศรค่ะเพื่อเป็นการขอขมาแต่เมื่อเจ้าทรัพย์นะคะแล้วก็ทางตำรวจพยายามซักถามเรื่องทรัพย์สินที่เหลือที่ยังไม่ได้คืนโดยเฉพาะพระเครื่องกับผู้ฟังมีทั้งพระสมเด็จหลวงปู่ทวดนะผู้ต้องหาก็วนไปวนมาลักษณะพูดไม่ตรงทุกคำมาผู้ฟังบางช่วงนี้ไม่ตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉยมากเจ้าตัวบอกว่าทรัพย์สินที่หายไปตัวเองก็ไปซ่อนที่บ้านภรรยาบ้างนะคะแต่ไม่ทราบว่าไปได้ยังไงหลบหนีแล้วก็นี่แหละมาซื้อเรือกันเพื่อหลบหนีค่ะส่วนเงินสดที่ได้ไปหนึ่งล้านบาทเจ้าตัวบอกว่าแบ่งกับนายอ้นแล้วนะคะแล้วก็ตำรวจยึดคืนมาได้แค่ สามหมื่นสามพัน เท่านั้นเองเขาบอกซื้อเรือออกไปอีก เก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ นะคะแล้วก็เจ้าตัวก็วนไปวนมาอีกไม่ยอมบอกนะคะว่าเงินสดที่เหลือเนี่ยอยู่ไหนเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาเป็นที่เรียบร้อยบุกรุกลักทรัพย์นะคะก็นี่ถือว่าหลบหนีไปก็หลายวันเนาะยี่สิบกว่าวันไหมเออนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณอดิศรตันเฮงชวนค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ในฐานะผู้เสียหายบอกว่าไอ้เงินสดที่หายไปประมาณล้านแปดทองคำอีกแปดบาทพระเครื่องอีกนะคะก็เขาเรียกอะไรนะ เอ่อของทั้งหมดนะคะเจ้าตัวบอกว่าก็อยากได้คืนนั่นแหละแต่อยากให้ตำรวจจับกุมคนร้ายให้ให้ได้มากกว่าเพราะว่าไม่ต้องการให้ไปก่อเหตุลักษณะนี้กับคนอื่นอีกนะคะก็เลยมีการขอบคุณชุดตำรวจค่ะที่ไล่ล่าตลอด ยี่สิบสอง วันในการจับกุมคนร้ายนะคะอ่านี่ก็เรียบร้อยนะคะก็ การจับกุมครั้งนี้นะคะมีทั้งแจ้งเบาะแสต่างๆเข้ามาส่วนเรื่องรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทนะคะทางคุณอดิศรบอกว่าก็แจ้งไปยังคุณบุญฤทธิ์ลำพาผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบ่อหินค่ะว่าทุกอย่างเรียบร้อยก็จะมอบรางวัลนำจับให้ที่อำเภอสิเกาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับฝ่ายปกครองด้วยนะคะ